อ่าวันนี้เราจะทำสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ เราจะกินพร้อมสตรอเบอรี่นะครับอืม It is amazing.
ผสมเลย
ปุ๊บ
Hemba!
อ่า
These are beautiful strawberries.
นี่คือตัวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rendell's Kitchen นะครับ วันนี้นะครับก็ท่านพ่อนะครับก็คือเชฟของเรานะครับ ตอนนี้ไวรัลมากเลยนะ You're going viral. You're becoming so famous now. อ่าอย่านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เลยถือโอกาสอยากจะมาทำขนมหวานที่บ้านของเราจะกินบ่อยมากเลย นั่นก็คือ What are we making today?
I don't know, ask the chef.
อ๋อวันนี้นะครับเชฟมีผู้ช่วยมานะครับ เดี๋ยวเราแนะนำเชฟก่อนนะครับ เชฟเชฟตี้ครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับผม What are we gonna be making today?
Strawberry cheesecake.
อ่าวันนี้เราจะทำ strawberry cheesecake นะครับ เป็นชีสเค้กแบบ homemade homemade เลยนะครับ
But you can say it's baked Philadelphia cream cheesecake decorated with fresh strawberries you can find and like a sour cream topping.
Say it again.
Baked, wait, baked Philadelphia.
You can't even say it.
<laughs>
What do we have to prepare?
Eggs ไข่
Okay, we have kais.
ไข่
We have
น้ำตาล
sugar.
Butter
Mm-hmm.
แล้วก็ cream cheese
Ah, okay.
and also flour.
A little bit of flour.
So ขั้นตอนแรกเราจะทำตัวเนื้อชีสเค้กก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ โอเคทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องเริ่มโดยการที่ make sure ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่อุณหภูมิห้องก็คือ room temperature.
We had one time when we made it in here, boom, like a bomb inside the oven there, it exploded.
The cheesecake exploded.
Yeah, because it curdled and separated.
การที่จะกันให้ไม่เกิดปัญหานั้นนะครับ พี่สาวกับคุณพ่อก็แนะนำว่าทุกอย่างนะครับจะต้องเป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับในการผสมนะครับ เราจะสามารถควบคุมนู่นนี่นั่นได้ดีขึ้นนะครับ
เริ่มที่น้ำตาลก่อนนะคะ
เรากำลังใส่กี่กรัมเนี่ย
ประมาณ สามร้อยแปดสิบ นะ The sugar and the butter need to be balanced. อันต่อไปเราก็จะทำเนย
อ่าไหนลองจับเนยดิ ลองจับเนยแล้วก็ซูมนะครับ ซูมนะครับ ทุกคนซูมเห็นไหมครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย มาได้ยังไงเนี่ย เนยเนยก้อนใหญ่เหลือเกินนะครับ Butter so big. You see?
Oh yeah, I never saw the butter that colour before.
You like the butter? Wow, look at the butter.
Wow, unbelievable.
Wow.
พอแล้ว
อ๋อนะครับ
ก็ดีแล้วปะ
พี่สาวเพิ่งมั่นนะครับผม
เราจะละลายอันนี้เพื่อทาเข้ามาในตัว
The mold, you have to butter the mold and flour the mold so it doesn't stick.
เพื่อให้มันไม่ติดก็เหมือนแบบหมูกระทะใช่ไหม
ให้เค้กไม่ติด ใช่ใช่แต่ว่า
เราปั้นขึ้นมาเองไม่ได้เหรอ ต้องใช้โมปะ
มันจะเป็นน้ำมันจะเหลวมันปั้นเองไม่ได้
อ๋อ
แต่ by the way มันมันฟังนี้
เอาเอามันฝั่งนี้เหรอ
ใครเขาอบกันแบบนี้งง
เหมือนจะเหมือนจะ ควายเอ้ยใช่ไหม
It should take about fifty minutes.
คืออย่างที่เราบอกใช่ไหมเนยกับครีมชีสเนี่ยเป็นส่วนผสมสำคัญนะครับ ซึ่งเนยเนี่ยจะต้องเป็นแบบที่ไม่เค็มนะครับ แล้วก็ครีมชีสเนี่ยก็คือต้องเลือกครีมชีสที่ดีนิดนึงนะครับ จะบอกว่าเพื่อที่จะทำให้มันอร่อยนะครับ
คุณภาพดีๆ
so ขั้นตอนที่เรากำลังจะทำนะครับ เราเอาตัวครีมชีสเนี่ย มาหั่นเป็นชิ้นๆ
ใช่ เด็ดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ มันง่ายกว่าเพราะเวลาใช้มือแล้วมันเอ้ยใช้มีดแล้วมันจะเละอะเราจะต้องผสมเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันให้พอตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มใส่ไข่ซึ่งจุดเนี้ยคือจุดที่เครียดที่สุดเวลาที่ใส่ไข่เพราะว่าถ้าเราทำถ้าเราทำมันไม่ดีมันจะแยกตัวแล้วทุกอย่างก็จะจะเละก็คือจะต้องใส่ไข่ทีละฟองทีละฟองทีละฟองเก้าฟองเริ่มเลย
ทำไมอ่ะ อ่าเห็นไหมครับมันจะเริ่มเป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อแล้วนะครับผม
เนี่ยเห็นไหมจากที่เมื่อกี้มันแยกเป็นก้อนๆมันก็จะกลายเป็นเป็นโอ้ยพี่
Wait.
อย่าพึ่งพี่เอ็น
Drama,
เฮ้ย
drama.
ตั้งใจทำหน่อย
Do it properly.
นี่เห็นไหมมันจะกลายเป็นเนื้อที่น้ำตาลกับเนยมันผสมกันขั้นตอนการความเครียดกำลังจะเกิดขึ้นนะโอเค
อ่า
we need
We need concentration.
focus concentration
Yeah, so,
So yeah,
yeah, exactly.
exactly.
Well, you see.
เนี่ยมันก็จะต้องรอบแรกก็จะต้อง make sure ว่าไข่มันพอสีเหลืองมันหายแล้วก็ใส่
อ่าใส่ไปทีละฟองใส่ไปทีละฟองโอ้
อืม โอ้ย
อันนี้คือโอเคไหม
โอเคนะ
โอเคนะครับ
ไป ผสมเลย
อ่าผสมเลยผสมต่อนะครับก็คือใส่ครีมชีสเข้าไปนะครับ
ถ้ามันเป็น
คือมันยังเป็นเม็ดอยู่ it's still like little
ล็อ
Little, little, little tiny bits of white still in.
อ่า เป็นเหมือนตุ่มๆเล็กๆอยู่ข้างในอ่ะใช่ไหมเออหน้าก็ตุ่มทุกคนก็เข้าใจคำว่าตุ่มเข้าใจคำว่าตุ่มไหม
ตุ่ม ตุ่มมันฟังดูแล้วมัน
มันอาจจะไม่ใช่ภาษาที่วิชาการแต่ว่า
มันไม่ใช่วิชาการมันไม่น่ากินเวลามันเป็นตุ่ม
แต่มันมีตุ่มเอาเป็นว่าผสมไปจนกว่าตุ่มตรงนั้นมันจะหายถูกไหม
มันเป็นเม็ดค่ะ
อ่ามันเป็นเม็ดนะครับเม็ดก็คือ
เม็ดชีสเค้กที่
ใช่ตุ่มมันก็คือเม็ดนั่นแหละ
คือพอเราเริ่มเห็นว่ามันเป็นไซส์เม็ดที่มันเล็กลงมากแล้วเราก็จะใส่แป้งเข้าไปเดี๋ยวพอเราใส่แป้งมันก็จะมันมันอยู่ใช่มัน
แข็งตัว ทำให้มันอยู่เหมือนปูนอ่ะขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับก็คืออะไร
ชิม
ชิมนะครับผมนี่คือตัวนี่คือตัวเนื้อชีสเค้กแล้วนะครับคือต้องประเมินดีๆใช่ไหมประเมินให้มันมีความหนาก็หนาไม่เกินไปไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนแต่ว่าเป็นน้ำจนเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเราจะมาชิมตัวเนื้อชีสเค้กกันก่อนนะครับ
อืมใช่ ใช่ชอบมากชอบถ้าชอบที่สุดคือตอนชิมอันนี้
นี่อร่อยมากอร่อยมากๆอืม
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาอันนี้ใส่เข้ามาในในพิมพ์อ่าเราจะใส่เข้ามาในพิมพ์เราก็เอาแป้งมาโรยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำยังไงค่ะ
อ่า อืม พร้อมไหม
เราจะตัง
เติมปากก่อนใช่ไหมไหนดูปากสิสวยเลยแดงจั๊ว
แดงจั๊วอะไรล่ะเขาเรียกว่าขาวจั๊วไม่ใช่แดงจั๊ว
เอาขาวจั๊วอ้าว
มันไม่มีคำว่าแดงจั๊ว
เอาเหรอ เปิดไฟนิดนึงนะครับ
เอาเนยใส่เข้าไปก็คือมันจะต้องไม่ไหม้เพราะถ้ามันไหม้มันก็จะส่งกลิ่นไปที่
อ่า ที่จมูกเราใช่ไหมใช่ไหม
ก็แต่ส่วนก็ถูกก็ถูกว่ามันจะส่งกลิ่นมาที่จมูกเราแต่ว่ามันก็จะส่งกลิ่นไปที่ขนมที่เราจะทำ
ส่งกลิ่นไปที่ไหน เออ อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการเตรียมพิมพ์เราก็จะต้องละลาย
อืม
ค่อยๆทา
I thought like you just put everything in, put it in the mold and just put it in the oven.
No. Yeah.
And you thought you put the mold upside down.
<laughs>
<laughs> That's the worst.
ใครจะไปรู้อ่ะ ฮะ <laughs> นะ
เราก็จะต้องเอาแป้งมา
อือฮึ
มาโรยบางๆ
This stops it from sticking.
ใช่ มันจะไม่ติด แล้วเราก็จะ ต้อง
Yeah, you see?
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ มันต้อง
No, let her do it. That's how it's got to be.
พูดเล่นนะ
Oh.
เล่นมุกนะ
มันต้องเคาะให้มันติดแบบบางที่สุด เพราะว่าถ้าหนามันก็จะติดที่ตัวเค้กเช่นกัน
ในหนึ่งสูตรแบบนี้นะครับหนึ่งสูตรเนี่ยจะได้ชีสเค้กสองอันนะครับ อ่ะ มาครับ มา I'm gonna do that.
โอเค yeah just keep โอเค
Buddy, you're a poor man, big man, day you're gonna feel.
ขอ ขอ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อ่าโอเค แล้วเราก็ทาครับคาบออก
Fantastic.
เรียบร้อยค่ะ
อ่าเห็นไหมคราวนี้ส่วนผสมชีสเค้กของเราก็เดินทางเข้ามาอยู่ในพิมพ์
Leobloy.
พิมพ์สาม
สาม
สี่ห้าเวลาตักพ่อเขาก็จะไม่ให้หยดด้านข้างเลย เพราะว่ามันไหม้ได้แล้วมันก็จะทำให้เค้กไม่สวย
อืม
ก่อนที่จะเข้าเตาอบเราต้องทำอีกสองขั้นตอน อันนี้ก็คือเราตัดฟอยล์เตรียมไว้ แล้วก็มันก็จะต้องใหญ่กว่าตัวโมลด์นิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราจะอบใส่ในถาดเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำ มันจะเหมือนคล้ายๆนึ่งอะแต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากอันเนี้ยเข้าไปในตัวเนื้อเค้กอะเราก็จะต้อง wrap มันด้วยด้วยฟอยล์ทำด้วยกันมา
อืม อ่าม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 า
โอเค so fold it
fold it
อือฮึ
อ่าคือพับสี่มุมนะครับ
ไม่ไม่สองมุม
เอาสองมุมเหรอ
อืมจริงๆเราจะต้องห่อมันแบบนี้ แต่เนี่ยมันเลยเราก็พับมันได้อีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะห่อมัน
อือฮึ
make sure มันห่อแล้วมันแน่น เพราะว่าเราจะไม่อยากให้น้ำเข้าไป
อือฮึ
ทำเหมือนกันกับข้างถัดไป เสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้
อ๋อ
หั่นมันมาแบบนี้
ชึบอ่า
แล้วก็พับ
พับอีกนะครับ
แล้วก็ห่อเหมือนกันเหมือนเดิมแต่ว่าต้องพยายามแน่นๆ
ห่อเหมือนเดิม
ถ้าอันนี้เราให้ชิดขอบได้ก็จะดี เพราะว่าอันนี้แหละมันจะช่วยให้ฟอยล์อยู่ได้
อืม
เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้ามาในนี้
อือฮึ
ใส่เข้าไปตรงกลาง คือเราจะอบมันในนี้แหละ
อืมโอเคใส่น้ำเข้าไปนะครับเป็นน้ำอุ่นใช่ไหม
อืม อันนี้ก็คือเสร็จหนึ่งอัน
อือฮึ
Do you know what this is called in French?
What?
A bain marie. Bain, B A I N, Marie. I think M A R I E.
What is it?
That means a water bath.
โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่เตาอบ แต่ว่าก่อนจะเข้าเตาอบเราก็ต้องเช็คว่าอุณหภูมิมันได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะต้องเอาตัวพิมพ์ตัวเหล็กๆเนี่ยออกมานะครับ แต่ว่า สิบ นาทีที่เราจะต้องให้เขาเซตตัวก่อนที่จะเอาเอ่อตัวพิมพ์ของเขาออกมานะครับผมโอเค
ต้องเอามือดูแบบดึงไม่ให้ชีสเค้กอะติดขอบ
เพราะถ้าเราดึงออกเลยอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนมันจะถลอกถลอกใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เอาเนยแล้วก็เอาแป้งทาก็คือรอดไม่รอดก็ตอนนี้แหละ
คือข้างล่างของตัวพิมพ์เนี่ยมันจะสามารถเอาตูดของมันออกได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นดูซิว่าจะมีการถลอกไม่มีสุดยอด
Beautiful.
เสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามันออกอีก
ฮะ ปุ๊บปุ๊บโอ้
Beautiful.
ชึบโอ้โหอ่านี่คือตูดของเขาโอ้โหสวยเนียนมากนะครับผม
แล้วแป้งที่มันเกินออกมาเราก็จะเอาออก
อันที่มันเกินนะครับ
เฮ้ยมันแป้ง แป้งกับเนย
Well, you got, it's still here, look.
อ้าวมันไม่ใช่ชีสเค้กเหรอ
เสร็จแล้วเราก็จะต้องเอานี่
อ่าชึบนะครับเอาแผ่นกระดาษใส่ไปอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้ตูดกลับไปเป็นตูดแล้วก็นี่เฮ้
Ah,
Can I try?
Yeah.
อ่ะ
uh, but very gently, huh?
yeah
ดูก่อนว่า in the middle Wait, that's not in the middle.
Slowly.
จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ
ได้แหละ
Die, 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 die. Oh, yeah.
เอ้นะครับค่อยๆนะครับ
<laughs>
โอ้ย
Oh, look at that.
ว้าว
อันนี้อันนี้เป็นอันที่อเล็กทำนะ
ใช่ อันนี้เป็นอันที่ผมทำนะครับผมหนึ่งสองสาม
Unbelievable.
ลิ ฟ
Okay, now slowly lift it off.
Slowly, slowly.
Hemba, look at that.
เอ้ย Daddy โยนทำไม
นี่คือชีสเค้กนะครับ หลังจากที่เราใส่ในเตาอบมา ห้าสิบ นาที แต่จะบอกว่าเรายังไม่ทำท็อปปิ้งนะตอนนี้เลย เราควรที่จะเอาไปผึ่งไว้ก่อน ผึ่งเสร็จใส่ตู้เย็นและพรุ่งนี้ค่อยทำท็อปปิ้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการทำท็อปปิ้งให้ทุกคนดูครับผม
These are beautiful strawberries, and when you buy them, they come like that with the green on them, right?
อือฮึ
And then after you've washed them, you take the green off,
อืม
because otherwise here is like a little hole.
อือฮึ
Otherwise the water might go inside the strawberry and taste the flavor.
โอเค แต่ตอนนี้นะครับเรากำลังเรียงตัวสตรอเบอรี่นะครับเพื่อที่จะหั่นเขาออกนะครับผม
กินได้
ขอบคุณครับโอ้โหใจดีมากเลยเนี่ยคือเราขวานมันออกนะครับให้มันเป็นเหมือนแบนๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราใส่ไปในชีสเค้กเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น stand ในการตั้งให้มันโชว์ขึ้นมาสวยงามแบบนี้ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็จะคว่ำไปคว่ำมาใช่ไหมนี่ชีสเค้กสุดยอดเลย
นี่พ่อลงทุนมากเลยนะ นี่พ่อซื้อสตรอเบอร์
สตรอเบอร์
สตรอเบอร์ สตรอเบอร์มา
ระวังระวังมันมันโดนสตรอเบอรี่แล้วตอนนั้นขอแต่งงานร้องไห้ไหม
ไม่ร้องตกใจ
ร้องไห้แล้วพูดว่าอะไร Did you say yes Yes darling
เฮ้ยไม่พูดแบบนั้นหรอก โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำหน้าแล้วนะคะ ก็คือมันก็จะผสมด้วย um,
การทำจมูก การทำตา
very funny มันก็จะเป็น um, sour cream กับ icing sugar
อ่า ไอซิ่งนะครับชึบ
ผสมมัน
What is sour cream in Thai?
เอ่อครีมเปรี้ยวมั้ง โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
Cream Piao.
ได้อยู่
It might be right. I know, but it's so cute.
It is ครีมเปรี้ยว
อ่าแล้วเราก็จะเอาตัว sour cream ผสมกับ icing sugar นะครับชึบ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็จะผสมไลม์เลมอน โอ้ย
ผสมเลมอนเข้าไปนะครับผม
เข้าไป ถือ ถือแบบนี้ It actually tastes good.
คราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ sour cream เข้าไปในนี้นะครับ แล้วเราจะดูว่าไอ้ที่มันเป็นเหล็กๆเนี่ยมันมีไว้ทำไมนะครับ อ่า โอเค อีกทีนึงชึบ อ่า แล้วเราก็เออค่อยๆโยกไปโยกมา
โยกไปโยกมา <gasps>
แล้วเราก็ได้ค่อยๆ วางแล้วนะครับผม นี่สวยงามน่าทานมากๆเลยนะครับ ผมจะบอกว่านะครับพอเราตกแต่งเขาเสร็จแล้วอ่ะแนะนำว่าถ้าจะกินจริงๆอ่ะควรจะเอาไปใส่ตู้เย็นสักสิบนาทีก่อน ให้ทุกอย่างมันเซ็ตแล้วมันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราค่อยชิมนะครับ นี่คือชีสเค้กของเรานะครับ เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับที่มี sour cream แล้วก็มีเลมอนเข้าไปอยู่ใน sour cream ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความเปรี้ยวมีความ cheesy นะครับแล้วก็มีรสของสตรอเบอรี่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ จะบอกว่าคุณภาพประมาณนี้ที่เราทำให้ดูเนี่ยนี่คือคุณภาพที่เขาขายกันในโรงแรม ห้า ดาวเลยนะครับ ตอนนี้ขายอยู่ไหม
ขาย
ขายขายด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะซื้อนะครับ ติดต่อที่ไหนอ่า
Bonita Rendell Line
Bonita Rendell Line นะครับผมหรือ
หรือ Rendell's Kitchen Instagram Rendell's Kitchen
Rendell's Kitchen ไอ จี ได้นะครับ เราจะมาทำการตัดและมาชิมกันนะครับผมชีสเค้กที่อร่อยที่สุดในโลกเลย จะบอกว่าขนมบ้านนี้ก็อร่อยมากๆนะครับ
With the strawberry, eat it with the strawberry.
นี่นะครับ อืม It is amazing. It is absolutely amazing. เราจะกินพร้อมสตรอเบอรี่นะครับ It is very very good. อร่อยมากนะครับผมต้องบอกเลย
อืมอร่อย
อร่อยมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยากจะฝากอะไรไหม
สั่งกันเยอะๆนะคะ
สั่งกันเยอะๆนะครับผม ฝากสั่งชีสเค้กด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ พี่สาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็ไปกด follow Bonita Rendell นะครับ เขาจะแบบว่าชอบมากเลยเวลามีคนมา follow เขาเยอะๆเนี่ยเขาจะภูมิใจมากนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากติดตามนะครับ พวกเราครอบครัวเรนเดลนะครับ เดี๋ยวจะทำ vlog ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผสมต่อนะครับก็คือใส่ครีมชีสเข้าไปนะครับ มาพี่เอ็นเดี๋ยวผมช่วยเอง
อ่ะเฮ้ยอะไรอะไร ไม่
No, Alex,
อ่ะ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
let her do it.